เราเลิกกันเถอะ ชีวิตของครูก็มีโอกาสได้เจอคนมากมายนะคะ ครูมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ไม่ใช่ว่าครูเก่งกว่าใคร และครูก็เชื่อว่ามีคนที่เก่งกว่าครูมากมายเยอะแยะไปหมดเลย ที่ครูมายืนอยู่ตรงนี้ได้วันนี้ ความลับที่ครูไม่เคยบอกใครมาก่อนเลย คือครูเลิกกับเขาแล้ว แล้วก็ไม่ใช่เคสเดียวด้วย มีถึง 3 เคสเลยทีเดียว ตอนนั้นครูก็เป็นผู้หญิงธรรมดานะ ครูก็ชอบทำอะไร ครูก็ได้ทำอยากทำอะไรก็ได้ทำอยากดูซีรีส์2วัน 3 วันครูก็ได้ดู โดยที่ดูอยู่กับเขาเนี่ยแหละ ไม่ต้องอดทนอะไร ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย มันก็อยู่สบายๆ เงินก็มีใช้ เฮ้ย เราอยู่สบายๆ อย่างนี้ มันมีความรู้สึกมันน่าเบื่อ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามันคือ comfort zone ที่เราไม่ต้องคิดอะไรมากมายอยู่ไปวันๆ แต่ครูก็มาคิดนะ จุดเปลี่ยนของครูครูมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตเราเกิดมาทั้งทีอ่ะ มันสมควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้ หรือว่ามันน่าจะมีคุณค่าหรือทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้มากกว่านี้ ครูจึงลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง อย่างแรกเลย ครูเปลี่ยนเขาก่อนเลย 3 เคสนี้ไม่ใช่หนุ่มหล่อที่ไหนนะคะ แต่มันคือนิสัย 3 นิสัยที่ถ้าใครมีไม่มีทางที่จะทำให้ชีวิตพัฒนาไปได้เลย ครูเรียกมันว่า 3 จุดบอดค่ะ 1. นิสัยการโทษคนอื่น 2. นิสัยการแก้ตัวและก็บ่นได้ทุกสถานการณ์ 3 ค่ะ นิสัยที่ปฏิเสธความรับผิดชอบ รับผิดไม่เอารับชอบได้อย่างเดียว วันนี้ถ้าใครมีนิสัยนี้อยู่นะคะ ให้รีบเอาออกไปจากตัวเองได้ แฟนถ้ามีแล้วไม่ work เรายังเลิกได้ แล้วนิสัยแย่ๆที่ทำให้ชีวิตเราไม่ work สักที มีได้ก็เลิกได้เช่นเดียวกัน ครูซัมเมอร์สอนมือใหม่ปั้นช่องธุรกิจความรู้ค่ะ